สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ เช้าวันเสาร์นะครับ สามสิบพฤศจิกา หกเจ็ดครับ เช้านี้ อากาศเย็นสุดของปี เย็นสุดที่ผ่านมาครับ ยี่สิบเอ็ดองศา ยี่สิบหนึ่งองศาครับ เย็นสบายครับ เย็น เย็นหัวเลยครับ ถือว่า บรรยากาศ ดีครับ ดอกผักเสี้ยนครับ ดอกผักเสี้ยนสวยงามครับ เมื่อวานนี้ ตัดแต่งกิ่งทุเรียนครับ ตัดแต่งกิ่ง นกหยิบครับ เพื่อที่จะไม่ให้มัน บัง ทุเรียนสามสหาย นะครับ จะได้โตไว กิ่งที่ยื่นมาทางด้านนี้ก็ ตัดออก ส่วนด้านล่างก็ให้ปล่อยโล่งครับเพราะว่า ใบค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนักนะครับกิ่งก็จะโน้มลงมา นกหยิบ ใบแทบจะเหมือนกันเลยนะครับเม็ดนายปางกับกบชายน้ำเนี่ย อันนี้คืออันนี้คือกบชายน้ำนะครับ อันนี้คือเม็ดนายปาง ต่างชัดเจนก็คือนกหยิบ เย็นเย็นสบายครับเย็นสบาย เย็นสบาย อากาศเย็นๆ หวังว่าจะกระตุ้นตาดอก ต้นที่ยังไม่มานะครับ อากาศเย็นลมฉิวๆนี่ครับอันนี้คือกบชายน้ำครับ กบชายน้ำสองปี สองเมตรกว่าครับ จากต้นเล็กๆ อากาศเย็น สะใจ ที่นี่เคยเย็นสุด สิบสี่ องศาครับ เมื่อปีก่อนครับ ปีก่อน สิบสี่ องศา เมื่อวานนี้ก็ อัดน้ำครับ หลังจากที่กักโศก กักโศกมาได้ เจ็ด วัน ก็ อัดน้ำทุเรียนสาวนะครับ เกือบจะเป็นสาวแก่อยู่แล้วครับ ขึ้นปีที่หกแล้ว ยังไม่มีดอกครับ หมอนทอง แตกยอดที่แล้วครับ สวยงาม มาดูชะนี ชะนีปีกว่าๆ ในแค่นี้ครับ ซื้อมาต้นเล็กมาก ชะนีน้อย แตกยอดแล้วครับ ชะนีน้อย บ้านเนิน ใบถูกแมลงกินตอนกลางคืนครับ สวยงามจริง ชอบชอบชอบ บรรยากาศเช้าๆเย็นๆ เย็นสบายครับ อันนี้ก็ แทงยอดอยู่แล้วครับ หมอนทองสามปีกิ่งกระโดงครับ สามปี สี่เดือน กิ่งเริ่มกลางออกแล้วครับ ที่แรกเลยกิ่งเป็นทรงกระบอกเลยครับ ไม่กลาง ก็ทำการตัดยอดนะครับ ตัดยอดกระตุ้น กระตุ้นให้เขามีดอก ขยายกิ่งก้านสาขา หมอนทองครับหมอนทองน้องใหม่ กิ่งข้างกิ่งพันธุ์จากปราจีนบุรีครับ ยอดมาดี สวยงาม ก็วนเวียนอยู่นี่แหละครับไม่ได้ไปไหน อากาศดีจริงๆชอบครับเย็นสบายดีกว่าร้อนครับ เอาหนาวดีกว่าครับร้อนไม่เอา นี่ก็ สามปีครับสามปี สองปีแรกใบเหลืองทั้งต้นนะครับสองปี สองปีเต็มๆนี่ใบเหลือง ปีที่แล้วก็เจอ เชื้อราเล่นงานด้วยนะครับ เปรียบเทียบกัน สามปีนะครับ นู่นก็สามปีครับดู สามปีเหมือนกัน แต่ความงาม ความใหญ่สมบูรณ์ต่างกันเยอะนะครับ นี่สามปี กำลังแตกยอดสวย กำลังแตกยอดสวยเลย เนี่ยสามปี อันนี้กิ่งข้างครับกิ่งข้างสามปี สามปีกว่า นี่ก็กิ่ง กิ่งกระโดงครับ เจอ ชะงักไปหนึ่งปี บรรยากาศยามเช้า โอเคครับคลิปนี้ พาชมบรรยากาศยามเช้าครับ กับ ยี่สิบเอ็ด องศาณขณะนี้นะครับ ขนาดมีแดดอยู่นะครับ แดดเริ่มมาแล้ว โอเคครับคลิปนี้ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ